สวัสดีครับ สื่อรัฐเจาะข่าวเด็ดทีวีออนไลน์ดีเจวินัยแล้วก็ทางสถานีวิทยุ FM แล้วก็รายการแกะกล่องเพลงใหม่ วันนี้ดีเจวินัยอยู่ที่สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 5 นะครับ ในงาน มอบรางวัลกินรีทองคำมหาชนนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านมารู้จักกับกาแฟปรุงสำเร็จกาแฟเพื่อสุขภาพ BMG
G
นะครับที่เป็นกาแฟเพื่อสุขภาพ
BMG Coffee ครับ
และวันนี้เราได้รับเกียรติอย่างสูงจากบอสนะฮะซึ่งเป็นเจ้าของใหญ่เจ้าของตัวจริงนะฮะของกาแฟ BMG นะครับ ขอสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ครับ
ครับขอแนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับ เอกวัฒน์รัตนศรีอำไพครับ ประธานบริหารบริษัท BMG Best My Group ครับ เป็นผู้ จำหน่ายกาแฟสุขภาพครับ BMG Coffee ครับ
ครับผม ครับครับ
ต้อง
ต้องถอดดีกว่าฮะ
ถอดดีกว่านะ
ครับ ก็อยากจะถามกาแฟนี่มีส่วนผสมประมาณกี่ชนิดฮะ
กาแฟ คือต้องบอกว่ากาแฟที่ดีเนี่ยต้องเป็นกาแฟที่พอดี
ครับ ครับ
เพื่อสุขภาพต่อสุขภาพของเราเนาะเพราะว่ากาแฟตัวนี้เนี่ยหนึ่งไม่มีครีมเทียม
ครับ
สองไม่มีน้ำตาลนะครับและมีส่วนผสมของสมุนไพรธรรมชาติอย่างเช่นถั่งเช่าเห็ดหลินจือ
อืม
แล้วก็ส้มแขกนะครับแล้วก็ยังมี
ครับ
L-carnitine มีโครเมียม picolinate
โอ้โห
นะครับเนี่ย แล้วเราใช้ถั่วเหลืองแทนครีมเทียม
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวถั่วเหลืองก็ ดูแลสุขภาพอยู่แล้ว
แล้วน้ำตาลล่ะน้ำตาล
น้ำตาลไม่มีเลย
เราจะใช้อะไรแทนนะ
เราใช้ซูคราโรสเนี่ย ผลการวิจัยเนี่ยไม่มีโทษแล้วก็ไม่ได้มีประโยชน์แต่ให้ความหวานแทนน้ำตาลซึ่งปกติทั่วๆไปจะไม่ใช้เพราะว่ามันจะแพงราคาต้นทุนจะสูง
ครับ ครับ อ๋อครับครับ
เขาก็จะไปใช้เป็นอย่างอื่นแทนนะครับ
ครับ
นี่ตัวนี้ครับนะตัว
หนึ่งกล่องนี่มีกี่ซองฮะ
หนึ่งกล่องมี10ซองครับมี10ซองครับ
ราคาแพงไหมฮะ
ราคาเนี่ยบอกเลยว่าเป็นราคาเพื่อสุขภาพเนี่ยซองละ39บาท
ครับ
กล่องหนึ่งก็คือ399นะครับนะแล้วก็ ต้องบอกว่าถ้าทำให้สุขภาพเราดีเนี่ยก็แค่ซองหนึ่งก็ตกแล้วแก้วหนึ่งประมาณ39บาทเท่านั้นเอง
วันหนึ่งนี่กิน3-4ซองได้ไหมฮะจะทำให้หัวใจสั่นไหมฮะ
ไม่เลยไม่เลยจะดูแลสุขภาพเลย
ครับ
แล้วก็ละมุนมากหอมกลุ่นละมุนแล้วก็มีก็เรียกว่าไม่มีผลต่อ
หัวใจ
หัวใจนะครับแล้วก็คนที่เป็นเบาหวานคนที่เป็นความดันอะไรต่างๆก็สามารถที่จะ ดื่มกาแฟ BMG Coffee ได้ด้วยครับ
เพราะว่าคนที่เป็นเบาหวานความดันเนี่ยอยากทานกาแฟมากแต่ก็ต้องตัดใจนะฮะทาน่ไม่ได้
อืม ใช ใช่ครับใช่นะ
นะฮะเพราะฉะนั้นกาแฟตัวนี้ดีมากๆเลยนะฮะท่านผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่ในตอนนี้และที่สำคัญก็คือ
ครับ
สามารถทานได้หลายๆซองใน 1วัน
อืม ใช่ครับใช่
โดยที่ไม่ทำให้หัวใจสั่น
ใช่ใช่ครับใช่
แล้วสมมุติว่าทานก่อนนอนนี่จะนอนหลับไหมฮะ
หลับสบายเลยเพราะว่าตัวถั่งเช่าตัวเห็ดหลินจือเนี่ยก็ดูแลสุขภาพให้เราคนที่ต้องการพักผ่อนเนี่ยดื่มกาแฟของเรากลับหลับสบายเลย
อ๋อ แสดงว่าในระหว่างที่เราหลับเนี่ยกาแฟก็จะทำหน้าที่ไป
ดูแล
ดูแลร่างกาย
ทำให้ผ่อนคลายนะครับแล้วก็
ครับ
คนที่มีสุขภาพปัญหาด้านของท้องผูกหรือว่าโรคริดสีดวงอะไรต่างๆเนี่ยเหล่านี้เนี่ยกาแฟของเราก็มีผลส้มแขกซึ่งจะช่วยดูแลระบบขับถ่ายให้กับร่างกายเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะดูแล
ครับ
เรียกว่าทั้งระบบเลยมีทั้งภูมิคุ้มกัน ยิ่งช่วงนี้มีโควิดเนี่ยเราดื่มกาแฟร้อนๆในตอนเช้าทุกวันเนี่ยเรียกว่าสามารถป้องกันโควิด
ครับ
-19 ได้ด้วย
ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตดูซองนิดนึง
นะครับ ได้ครับ
ขอตัวอย่างซองหน่อยฮะ เนี่ยนะฮะอันนี้เป็นตัวอย่างซองนะฮะตัวอย่างซองของ
ครับ ครับ
กาแฟ
BMG Coffee ครับ
BMG Coffee
กาแฟดีเพื่อสุขภาพของเราครับ
ถ้าจะซื้อนี่ทำยังไงบ้างฮะมีช่องทางจัดจำหน่ายที่ไหนบ้างฮะแล้วก็รับสมัครตัวแทนหรือเปล่าฮะ
ครับ ก็ เรา มีตัวแทนจำหน่ายครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยถ้าท่านใดสนใจ
ครับ
เข้ามาเป็นตัวแทนจำหน่ายของ BMG Coffee นะครับบอกได้เลยว่า BMG Coffee ของเราเนี่ยจริงๆไม่มีโฆษณาเลยนะมีใช้ดีแล้วก็บอกต่อดื่มดีแล้วก็บอกต่อนะครับด้วยสุขภาพ
ครับ ครับ
ถ้าสนใจก็สามารถโทรติดต่อเข้ามาได้
เบอร์ครับ
091-569-5658 ครับ
อีกทีนึงฮะ
091-569-5658 ครับ
สอบถามรายละเอียดได้นะฮะทั้งซื้อไปทานไปดื่มเองนะฮะเป็นตัวแทนจำหน่ายนะฮะ
สอบถามได้เลย แล้วก็เป็นตัวแทนจำหน่ายได้ด้วย ครับ ครับ
ซึ่งตัวนี้เนี่ยนะฮะเมื่อสักครู่นี้ผมได้ทานแล้ว
โอ้พี่ได้ทานแล้วโอ
กลมกล่อมมากเมื่อกี้น้องก็ช้งให้ทาน
แล้วขอบพระคุณครับ
กลมกล่อมมากเลยนะฮะ
อ๋อ
399 บาท
ครับ
10 ซอง
ครับ
ทานได้ไม่จำกัดจำนวนซอง
ไม่จำกัดเลย
แล้วก็ทานก่อนนอนได้
ได้เลย
โดยที่นอนหลับสบาย
ใช
ใน่ระหว่างที่เราหลับมันก็จะไปทำหน้าที่ ล้างพิษซ่อมแซม
ซ่อมแซม ใช่
ร่างกายของเรานะครับ
ใช่ครับ
มีอะไรอยากจะฝากอีกนิดนึงไหมฮะ
อันนี้เราก็เลยทำให้เราได้รับรางวัลผลิตภัณฑ์ดีเด่นประจำปี 2563 ครับก็ต้องบอกว่าเป็นกาแฟดีเพื่อสุขภาพครับ BMG Coffee กาแฟดีเพื่อคุณครับครับผมครับ
ครับสำหรับวันนี้นะฮะขอบคุณมากๆเลยนะครับคุณเอกวัฒน์นะครับ
ครับผมขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
สื่อรัฐเจาะข่าวเด็ดทีวีออนไลน์ดีเจวินัยอาธัญญารายงานสวัสดีครับ